เอาแบบนี้บอกอันนี้บอกเจ็ดที่นั่ง
โอ้ยท่านสส สวัสดีครับทำไมไม่ใส่เสื้อโทนี่มาด้วยล่ะ
เธอไม่นานสิสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ลูกช้างตัวนี้บอก
ลูกช้างไม่ลูกช้างจะไปอีกที่หนึ่งตัวเล็กๆเพิ่งเกิดไปอีกที่หนึ่ง สวัสดีครับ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 
ตอนนี้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็เดินทางมาถึงวังทะลุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามาแล้วนะคะแม่ๆค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะ1คอมเมนต์คือ1กำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เราจะพาแม่ๆไปชมบรรยากาศแบบใกล้ๆกันเลยนะคะ
เป็นที่รับรอง สมมติว่าเรา
ทีมงานเรามาหลายอยู่ ใช่
กีฬาป่า
ก็ตอนนี้นะมาถึงแล้วก็จะทำการสักการะบูชาเจ้าพ่อวังทะลุนะคะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
นี่ซีเลบเมืองอุบล เซเลบ
นี่นะคะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะแม่ค่ะ เนื่องจากว่าเรามาถึงสถานที่แห่งนี้นะคะ ต้องทำการเคารพไหว้บูชาเจ้าพ่อวังทะลุนะคะ แล้วก็ครูบาประกำช้างนะคะแม่ค่ะ
นึกว่าจะมาช้านะ มาเลย พอดีที่หลงทาง <laughs> พอดีเลย
ทางทะลุเข้ายาก แล้วตอนนี้ก็จะคนบุรี
นี่ขับรถมาเส้นตลอดทางเลยว่าบ้านนี้มีช้างบ้านนั้นมีช้าง มีช้างเดินเล่น
แล้วก็เห็นช้างก็เป็นสวนสัตว์
นี่สสอุบล
สสก็สวยแล้วสสตัวดีก็หล่อแล้วพอดี
แม่ เดี๋ยวอันนี้คนเดียวเหรอ
คนละกี่ดอกครับ
ดอก
สามดอก
รวมกันเลยก็ได้ค่ะก็
สามดอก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  มีเพิ่มไหมนี่มีแขกเยอะ ชาติเอามา ผมไหว้อยู่แล้วไม่เป็นไร ให้แขกมาเยอะมาก
ต่อไป
นี่ก็เป็นบรรยากาศของพี่น้องชาวช้างนะคะ ที่จะมารอรับสับปะรดนะคะ จากท่านสสคุณากรนะคะ โอ้โหมากันเยอะมากๆเลย
ถามหน่อยเวลาช้างที่ตกมันนะ ทำยังไงถึงให้เขาแบบผ่อนแรงตัวเองได้
มันก็
ต้องมียาถ่ายอะไรไหม
ไม่มีครับต้องปล่อยให้เขา
ปล่อยให้เขาตกมันเลยเหรอเอ้า
ตกไปเรื่อยๆกินไปเยอะ
อย่างนี้ รออย่างนี้แล้วก็
เราก็มัดโซ่ใหญ่ๆคือเข้าไม่ได้ครับ
ทำไมตาเป็นไรเนี่ยตัวนี้
เขาแก่แล้วต่อไป
ไปถ่ายรูปตรงนู้นก่อนครับรับมอบ
อ๋อรับมอบอ๋อ
แล้ว
ไปถ่ายรูป
เดี๋ยวขอถามหน่อยว่า คือที่บอกว่าอาหารช้างอะไรเงี้ยแล้วเราสนับสนุนการปลูก เช่น อ้อย เนี่ย
ถ้ามีพื้นที่ดงไทรทอตัวที่ช้าง
ในดงไก่ทองมันก็มีพื้นที่ปลูกอยู่ไม่ใช่เหรอ
มันไม่มีมันเป็นพื้นที่ที่ว่าป่าเสื่อมโทรมแต่เขายังไม่อนุญาต ถ้าเขาอนุญาตก็คือ
อ๋อ ถ้าอนุญาตนี่เจ้าของเป็นใครเจ้าของเป็น อบต.
ก็ไม่รู้เหมือนกันกรมป่าไม้เหมือนกัน น่าจะเป็นกรมป่าไม้
เอาสิเตรียมเธอ พูดเลยขอแบบอย่างน้อยก็สนับสนุนชาวบ้านปลูก
ชาวบ้านมา
แล้วเอานักท่องเที่ยว
เอางี้นะเรามายืนข้างในเรามายืนกับพี่น้องชาวช้างทั้งหมดนี่เขาจะถ่ายตรงนี้ก็ได้จะได้เห็น
ต่อไปเอาโดรนมาปะ แล้วใครถ่ายภาพนิ่งให้
ตรงนี้ก็ได้เนี่ย
ไอ้จิถ่ายภาพนิ่ง
มายืนตรงนี้ก็ได้ครับ
ยืนห่างๆก็ได้ยืนห่างๆก็ได้เดี๋ยวเขาสิมาบอกอันนั้นนะ
ยืนห่างๆก็ได้
กองไผ่กองมั่น
มองไผมองมันกล้องไผกล้องมันเลยครับ
ว่าล่าได้อยู่ก่อน
มันสิไกลโพดเนาะเว้าเล่าได้อยู่
ได้
บ่ บ่ล้างหมองบ่เว้าเล่าเด้
ไม่เอาไปยืนพี่ชาติเอายืนใกล้กันรูปหนึ่งก่อนแล้วก็ แรงใครแรงมันที่นี่
เดี๋ยวเขาจะว่าเป็น
ไม่เป็นไรก็ถ่ายรูปรวมเฉยๆเราไม่ได้ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นเรามาก่อนโควิด
สาวสองอุบลก็ยังไม่กลัวไม่ใส่แมสเห็นไหม
เอายืนไหนสวัสดีค่ะสาววาลินค่ะสวัสดีค่ะ สาระลอยเอ็ด
มายืนใกล้กันรูปหนึ่งมานี่
ฝากสสคุณหน้าขวาเนี่ยด้วยค่ะแม่
ขอบคุณหลายๆนี่โอ้ยมาฝากจาก
เดี๋ยวสมัยหนาว่าได้เป็นรัฐมนตรี
โอ้
ต๊อกแต๊กมือนี้มากกับทีมเดี๋ยวกัน
แนะนำหน่อยอ่ะ
ทีมสอเดี๋ยวสัญญาวาจาดีแต่ว่า แล้วก็ ผู้ช่วยเลขาท่านรัฐมนตรี
เลขารัฐมนตรีวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุลแล้วก็
ท่านวรวัฒน์ แล้วก็
นี่
คนนี้ ขวัญ
รองโฆษกพรรคเพื่อไทย วันนี้ก็มาให้กำลังใจพี่น้องชาวช้างนี่แหละรู้ว่าเดือดร้อน
ค่ะ
จากครั้งแรกที่มาที่บ้านที่ศูนย์คด
ค่ะ
ทีนี้พอประชาสัมพันธ์ไปก็เห็น พี่น้องเดือดร้อนเยอะพี่น้องชาวช้างเดือดร้อนสสเปิ้ลหมอต๊อกแต๊กกับคุณกั๊ตเนี่ยเขาก็ระดมทุนมาช่วยพี่น้องวันนี้แหละที่เอาอาหารมาให้ช้าง นะครับแล้วก็คิดว่าถ้า กิจกรรมตัวนี้ ประชาสัมพันธ์ออกไปถ้ามีคนสนใจมูลนิธิไหนสนใจก็จะมาลงมาช่วยเหลือพี่น้องชาวช้างอยู่เรื่อยๆฉะนั้นแล้วมากน้อย อย่าไปติดใจกันคนไม่ได้มาพูดคนได้อิจฉากันไม่เอานะครับวันนี้เราช่วยเหลือกัน นะฮะแล้วก็วันนี้เขามีความตั้งใจที่จะมามอบให้นะครับให้พี่น้องได้อย่างน้อย ได้พอช่วยในสถานการณ์ที่เราลำบากแบบเนี้ยผมคิดว่าทุกคนลำบากนะครับก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะวันนี้ก็ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้แก่ผู้ที่มาช่วยเหลือเรา
แต่ว่าเดี๋ยวสมัยหน้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลแล้วเราช่วยเต็มที่แต่ตอนนี้เราเป็นฝ่ายค้านอยู่
เป็นฝ่ายค้าน
เราก็เลย ได้แต่วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลแต่ว่าเมื่อเราเป็นรัฐบาลเองเนี่ยเราจะระดมงบมาดูแล สัตว์ประจำ สัตว์ที่ทำให้ประเทศไทยเป็นปึกแผ่นมาทุกวันนี้ ก็คือช้างเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะเด้อ
มาเรามาถ่ายรูปร่วมกันแล้วเดี๋ยวจะให้ มาเอายืนตรงไหนอ่ะ
คุณยายมาด้วย
ตอนนี้แหละครับ เนาะ ไอ้ต้นสะท้อนแสง
ตัวนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศของพี่น้องชาวช้างนะคะตกงานนะคะมารอรับสับปะรดนะคะจากท่านสสคุณากรนะคะแล้วก็สสฝั่งทาง จังหวัดอุบลราชธานีนะคะทางทีมงานของพรรคก็มากัน ที่วังทะลุนะคะตอนนี้ก็ฝากฝังยังทางท่านสสนะคะเป็นประชา กระบอกเสียงนะคะช่วยเหลือพี่น้องชาวช้างตกงานที่วังทะลุนะคะเนื่องจากว่าเราก็ ลำบากนะคะแม่ๆค่ะลำบากกันหลายเชือกเลยนะอย่างน้อยท่านก็มองเห็นความลำบากของ พวกเรานะคะพี่น้องชาวช้างตกงานนะคะ นี่นะคะก็จำนวน60กองกันเลยนะคะก็จะอยู่ ประมาณถ้าอย่างเป็นคุณแม่ละอองดาวนะคะกองนี้ก็ทานได้แค่1วันเท่านั้นนะคะคุณแม่ละอองดาวน้ำค้างน้ำทิพย์นะคะเพียงแค่1วันก็หมดแล้วนะคะ ก็ยังดีนะคะที่ยังมีสับปะรดนะคะมาต่อลมหายใจนะคะของน้องช้างของเรานะคะแม่ๆค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ วังทะลุกับพี่น้องชาวช้างนะคะเข้ามาแล้วนะคะแม่ๆค่ะ1คอมเมนต์คือ1กำลังใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ